ตามไปเพื่อจับเขากลับมา แต่ทหารใหม่ไม่ได้ตั้งใจจะหนีทหาร แต่เขาเห็นว่ามีชายคนหนึ่งซ่อนปืนไว้ เขาตกใจและตามชายคนนั้นไปโดยไม่ได้รายงาน อยากรู้ว่าชายคนนั้นจะทำอะไร แต่การตามของทหารใหม่ถูกจับได้อย่างรวดเร็ว ชายลึกลับจึงวิ่งหนีไปทันที ทหารใหม่ชื่อรงหนิงเห็นดังนั้นจึงวิ่งตามไป แต่เมื่อเขาตามชายคนนั้นทัน ชายคนนั้นจับเขาทุ่มลงกับพื้น ขณะที่เขากำลังจะจัดการกับรงหนิง ผู้บังคับกองร้อยที่มาส่งทหารใหม่มาถึงทันเวลา เขาสั่งให้ชายคนนั้นปล่อยตัวรงหนิง แต่คนร้ายไม่สนใจคำสั่งของผู้บังคับกองร้อย เพราะลูกน้องของเขามาพร้อมกับปืนแล้ว พวกเขายิงตรงไปที่ผู้บังคับกองร้อย เสียงปืนที่ดังขึ้นทำให้คนอื่นๆ ในสถานีตกใจ คนงานที่กำลังซ่อมรางรถไฟตกใจจนรีบหนีเอาชีวิตรอด เมื่อโจรเห็นก็ยิงใส่เขาหลายนัด คนงานถูกกระสุนยิงเข้าที่หลัง เลือดกระเด็นไปโดนหน้าทหารใหม่คนหนึ่งพอดี ทหารใหม่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่นองเลือดแบบนี้มาก่อน เขาตกใจมากจนเป็นลมไป ผู้บังคับหมวดกลัวว่าโจรจะทำร้ายทหารใหม่ เขารีบออกมาเจรจากับโจร บอกว่าถ้าปล่อยตัวคนก็จะสามารถออกไปได้อย่างปลอดภัย ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครออกไปได้ โจรเห็นตราที่แขนเสื้อของผู้บังคับหมวด รู้ว่าเป็นคนของหน่วยเหยี่ยวหิมะที่พวกเขาไม่กล้าหาเรื่อง ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องขึ้นรถไฟเตรียมถอย จากนั้นก็ทำร้ายทหารใหม่แล้วรีบหนีไป หรงหนิง แต่หรงหนิงเป็นที่รู้จักว่าไม่กลัวตาย ลุกขึ้นมาแล้วยังจะตามโจรต่อ โดยไม่คิดเลยว่าพวกเขามีปืน โชคดีที่โจรขึ้นรถไฟไปแล้ว ไม่งั้นเขาเพิ่งออกมาก็ต้องตายแล้ว ไล่ตามอะไร ไม่กลัวตายหรือไง บนรถไฟน้องชายก็ถามพี่ใหญ่ทำไมไม่ฆ่าทหารใหม่คนนั้น ไอ้หนุ่มนั่นดันเข้ามาให้ฆ่าเอง พี่ใหญ่บอกว่าตอนนี้ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ชั่วคราวอย่าไปยุ่งกับหน่วยหิมะอินทรีเพราะนั่นเคยเป็นฝันร้ายของเขา แต่การปรากฏตัวของกลุ่มโจรนี้ ได้ดึงดูดความสนใจของผู้บัญชาการทหาร ตามการสืบสวนของหน่วยงานตำรวจ พบว่าพวกเขาเป็นกลุ่มล่าสัตว์ผิดกฎหมายจากต่างประเทศ แต่พวกเขาฝึกฝนมาอย่างดีและมีฝีมือไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่พ่อค้าหนังและมั่งทิเบตธรรมดา ตามการวิเคราะห์ของฉัน น่าจะเป็นทหารพิเศษที่ปลดประจำการจากต่างประเทศ ทหารพิเศษ พวกเขาอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มล่าสีแดงเมื่อ 20 ปีก่อน อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน ดีเลย มาถูกเวลา ฉันรอเขาอยู่ ในขณะนี้รงหนิงได้มาถึงหน่วยทหารใหม่แล้ว แต่หัวหน้าหมู่กลับต้องการยึดของใช้ส่วนตัวของเขา แย่งเอาของที่ระลึกชิ้นเดียวที่แม่เขาทิ้งไว้ รงหนิงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เขาวางกะละมังลงแล้วพุ่งเข้าไปจะต่อยหัวหน้าหมู่ ศูนย์ เอามาให้ฉัน รงหนิง รงหนิง รงหนิงปล่อยมือ คุณคิดว่านี่คือที่ไหน นี่คือค่ายทหาร เอามาให้ฉัน รองหัวหน้าหมู่ที่อยู่ข้างๆเห็นเขาหยิ่งยโสแบบนี้ ก็เลยจะเข้าไปสั่งสอนเขาหน่อย แต่กลับถูกรงหนิงเตะออกไปด้วยการหมุนตัว ต้องบอกว่าความสามารถในการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งมาก เขาสู้สองคนได้โดยไม่มีความกดดัน เขายังแย่งลูกปัดจากมือหัวหน้าหมู่กลับมาได้ หลังจากต่อยรองหัวหน้าหมู่จนถอย เขาก็วิ่งออกไปทันที หัวหน้าหมู่และรองหัวหน้าหมู่รีบตามเขาไป เพิ่งมาถึงหน่วยฝึกใหม่ก็กล้าต่อยหัวหน้าหมู่ ถ้าไม่สั่งสอนเขาหน่อย จะจัดการกับทหารใหม่ได้ยังไง ดังนั้นทั้งสามคนจึงสู้กันอีกครั้งในป่าเล็กๆ หลงหนิงฝึกมวยและการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นตอนนี้เขาสู้กับทหารเก่าสองคนได้ และยังคงได้เปรียบ หลังจากผ่านไป10กว่ายก ทหารผ่านศึกสองคนถูกตีจนถอยร่น ขณะที่หลงหนิงกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด เตรียมกำลังหมัดเพื่อโจมตีหัวหน้าทีม มีเงาร่างหนึ่งพุ่งออกมา เพียงไม่กี่ท่าก็ทำให้หลงหนิงที่เสียสติล้มลงกับพื้น และเขาคือหัวหน้าหน่วยเสวียนหยุนเย่ จากนั้นเขาพาหลงหนิงไปที่สำนักงาน ถามเขาว่าทำไมถึงชอบการต่อสู้ หลงหนิงบอกว่ามันสามารถพิสูจน์การมีอยู่ของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองล้มหรือคู่ต่อสู้ล้ม หยวนเย่ชื่นชมเขามาก นี่คือทหารพิเศษที่มีศักยภาพดี แต่ก็เป็นทหารที่ดื้อรั้นเช่นกัน ถ้าไม่สามารถสอนให้ดีได้ก็เหมือนระเบิดเวลา ดังนั้นเขาจึงเตือนหลงหนิงว่า ในฐานะทหารต้องปฏิบัติตามคำสั่ง ตามกฎทหารไม่อนุญาตให้สวมเครื่องประดับ ไม่ว่าจะสร้อยลูกปัดนี้สำคัญกับเขาแค่ไหน จำไว้นะ ทหารที่ไม่สามารถปฏิบัติตามระเบียบวินัยได้ ก็ไม่มีความหมายในการมีอยู่ ภายใต้คำเตือนของหยวนเย่หลงหนิงยอมมอบลูกปัดสวรรค์ด้วยความไม่เต็มใจ จากนั้นกลับไปที่กองร้อยเพื่อรับโทษ ในขณะเดียวกัน หัวหน้าหมู่และรองหัวหน้าหมู่ก็กำลังถูกผู้บังคับกองร้อยตำหนิ หัวหน้าหมู่สองคนถึงกับต่อสู้กับทหารใหม่ แถมยังเป็นสองคนรุมหนึ่งคน ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปผู้บังคับกองร้อยจะเสียหน้า ดูสิ ดูสภาพของพวกเธอตอนนี้สิ ยังดูเหมือนทหารพิเศษที่กล้าหาญและเก่งกาจอยู่ไหม ทหารใหม่คนเดียวก็ทำให้พวกเธอเป็นแบบนี้ได้ ยังกล้ามาพูดอย่างมั่นใจต่อหน้าฉันอีก ไม่รู้สึกอายบ้างหรือ ฉันขอร้องพวกเธอสองคน ใช้สมองหน่อย เขาเป็นทหารของเธอ ไม่ใช่ศัตรูของเธอ เข้าใจไหม สุดท้ายผู้บังคับกองร้อยลงโทษพวกเขาสามคนให้ไปชกที่สนามฝึก 5,000 ครั้ง แต่รองหัวหน้าหมู่ไม่พอใจอย่างมาก คิดว่าหลงหนิงเป็นตัวการ และการที่ทหารใหม่ต่อยทหารเก่าในหน่วยเสือหิมะเป็นครั้งแรก ที่น่าอายกว่านั้นคือเขายังถูกต่อยจนล้มลง หลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ในทีมเหยี่ยวหิมะ ดังนั้นรองหัวหน้าห้องจึงระบายความโกรธใส่กระสอบทราย ทหารใหม่รอไปก่อน รอไปก่อนเจ้าทหารใหม่ ทหารใหม่รอไปก่อนรอไปก่อนหลงหนิงรู้ว่าที่เกิดขึ้นตอนกลางวันเป็นความผิดของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงเดินไปข้างหน้าให้รองหัวหน้าห้องตีเขาเพื่อระบายความโกรธ รองหัวหน้าห้องที่กำลังโกรธจัดไม่ลังเลที่จะต่อยเขาหนึ่งหมัด นายจะตอบโต้ไหม ตอบโต้สิตอบโต้ ทำอะไร ตอบโต้ตอบโต้ พอแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้หลงหนิงได้รับการดูแลเป็นพิเศษในระหว่างการฝึก การยืนท่าทหารต้องยืนนานกว่าทหารรุ่นเดียวกันครึ่งชั่วโมง ในการวิ่งข้ามประเทศแบบไม่จำกัดเขาต้องวิ่งพร้อมกับแบกน้ำหนัก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อขัดเกลานิสัยหุนหันพลันแล่นของเขา การฝึกทหารใหม่3เดือน สิ่งที่หัวหน้ากองร้อยและหัวหน้าห้องเน้นย้ำมากที่สุดคือการเชื่อฟังคำสั่ง แต่เมื่อถึงเวลาสำคัญจริงๆหลงหนิงทหารหัวแข็งคนนี้จะทำได้หรือไม่
Max 56 Max 56.